สวัสดีครับทุกคน สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันนะครับผม มาดูซิว่าจะพาไปเที่ยวไหนกันครับ วาร์ปไปดูกันเลยถึงกันแล้วนะครับ City Center Bahrain เพื่อนๆทุกคน นี่ หรูหราอลังการมากเลยนะครับ เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ
โดยที่บาห์เรนนี้
สวนสาธารณะก็เปิดนะครับ ห้างก็เปิด เหลือแต่ร้านนวดยังไม่เปิดนะครับผม ร้านตัดผมก็เปิด แต่ว่าทุกคนต้อง Social Distancing นะครับ เว้นระยะห่าง เปิดประตูมาปุ๊บ ก็จะเจอแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ซึ่งห้างซิตี้แห่งนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกันนะครับ
ซึ่งชั้นแรก ในส่วนของชั้นแรกนะครับ ก็จะมีสินค้าอุปโภคบริโภค อยู่ในห้างของคาฟูนะครับ แล้วก็จะมีสินค้าแบรนด์เนมต่างๆ ชั้นสองก็จะมีสินค้าแบรนด์เนมต่างๆ ส่วนชั้นสามจะเป็นฟู้ดคอร์ท แล้วก็โรงภาพยนตร์นะครับผม เรามาดูในส่วนของชั้นสองกันนะครับผม
เลิศหรูอลังการงานสร้างมาก มีช็อปต่างๆสินค้ามากมายนะครับผม ซึ่งเป็นสินค้าดังเลย อ่า บริเวณนี้เป็นบริเวณชั้นสองนะครับผม นี่ครับลานน้ำพุด้านหน้า
มาที่ช็อปซา
ร่านะครับผม อ่า สินค้ามากมาย มีพวกน้ำหอม เสื้อผ้า รองเท้ากระเป๋า โดยส่วนตัวของผมแล้วชอบน้ำหอมซาร่ามากนะครับ กลิ่นหอมอ่อนละมุนมาก มีซาร่าเมน ซาร่าวูแมน นี่ก็เป็นน้ำหอมต่างๆนะครับ ถ่ายมาให้ได้ชมกันนะครับผม อ่า มาดูในส่วนของ เสื้อผ้ากันนะครับ สำหรับสุภาพบุรุษนะครับ นี่ ช่วงนี้ยังไม่มีการลดราคานะครับผม ในห้างของซาร่า เอาไว้เดี๋ยวลดราคาจะมาบอกต่อกันอีกทีนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นลาคอสชั้นหนึ่งนะครับผม มาดู Emporio Armani นะครับ ราคา ก็ ระดับ high class นะครับ อย่าถามว่าเท่าไหร่ และนี่บริเวณลานอีกด้านข้างนะครับ โดยปกติจะมีชาวอาหรับ มานั่งทานกาแฟ กันที่นี่นะครับ อ่า เอช แอนด์ เอ็ม นะครับผม มาดู เอช แอนด์ เอ็ม กันบ้าง
นี่กางเกงยีนสวยๆ เสื้อผ้า อันนี้ส่วนของ discount นะครับ ดูอีกช็อปหนึ่งนะครับ อ่า ช็อปนี้ นี่ สินค้าต่างๆมากมายเลยนะครับผม เราจะมุ่งตรงไปที่ช็อปไคลแม็กของเรา นี่ Calvin Klein ครับผม มาดูกันเลย มีกางเกงในสุภาพบุรุษ มีบ็อกเซอร์ นี่ มีเสื้อ มีกางเกงชุดนอน แบรนด์ได้มาตรฐานนะครับผม นี่ มาดูราคากันเลย เบาๆครับผม ราคาอยู่ที่ อ่า ทุกคนเห็นแล้วนะครับ นี่ แค่เสื้อนะครับ อ่า ทุกคนเห็นแล้ว ราคาสะพายกระเป๋า นี่ก็เป็นแผนที่นะครับ แผนที่ของห้าง City Center นะครับ bahrain นี่ ทั้งสองฝั่งก็มีสินค้าร้านค้ามากมายนะครับ ห้างนี้ส่วนตัวผมไปบ่อยมากนะครับ ถือว่าเป็นห้างที่ใหญ่ของบาห์เรนเลย แล้วก็ชอบ ส่วนตัวของผมชอบด้วยนะครับ นี่ Aeropostale ครับผม Aeropostale มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับผม เสื้อผ้า เสื้อผ้านำแฟชั่น ขึ้นป้ายแดงด้วยนะครับช่วงนี้ ก็ discount กันมากมายเลย ในส่วนของชั้นสองนะครับ มีวินชี่ อ่า อันนี้ส่วน ส่วนของชั้นสองนะครับผม ถ่ายให้ดูกันเยอะนิดนึง Adidas นะครับ รองเท้า Adidas ไนกี้นะครับผม ช็อปไนกี้ ช็อปรองเท้าไนกี้ นี่ ส่วนของรองเท้าต่างๆนะครับ อ่า สวยนะครับ รองเท้าสปอร์ต ออกกำลังกาย ช่วงนี้ช่วง quarantine ที่บาห์เรนนี่ก็ สถานที่ต่างๆก็เปิดมากมายแล้วนะครับผม สามารถมาเลือกซื้อรองเท้าออกกำลังกายกันได้ มาดูร้านน้ำหอมกันด้วยนะครับ นี่อีกหนึ่งนะครับผม อ่า มีช็อปมากมายนะครับ ตรงนี้จะเหมือนที่ตลาดมานาม่าที่ผมเคยพาไปเที่ยวครั้งก่อนนะครับ ก็เป็นสถาปัตยกรรมของชาวอาหรับโดยแท้จริง อ่า ฟลิปฟลอปนะครับ ร้านฟลิปฟลอปรองเท้า ในเมืองไทยก็ ราคาไม่เบาเลย อย่างนี้ก็เหมือนกัน นี่ด้านในนะครับผม ก็จะมีที่ prayer นะครับ ที่ละหมาด มีห้องละหมาดด้วย ไว้ดูดชีชา ไว้ทานกาแฟกันนะครับ ส่วนนี้ หนุ่มสาวชาวอาหรับิกชอบมานั่งโซนนี้มากเลยนะครับผม หรูหรานิดนึง นี่โรงหนังนะครับ ตอนนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับ ยังไม่เปิดนะครับผม อ่า ร้านลัชครับ ร้านนี้เป็นสบู่ handmade นะครับ สินค้า handmade ทำเอง หอมมากนะครับผม สีสันก็จัดว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ จัด shelf ได้สวยมาก นี่ อ่า เรามาลงลิฟต์กันนะครับผม ลงลิฟต์กันจากชั้นสามมาชั้นสองและชั้นหนึ่งนะครับ อ่า ลิฟต์ที่นี่จะเป็นลิฟต์แก้วนะครับ นี่ ลิฟต์แก้วของเรา มาดูที่เกส อ่า ช็อปเกสนะครับ Victoria's Secret นะครับผม อันนี้อยู่ด้านล่างนะครับ Victoria's Secret อ่า น้ำหอมก็จะหอมมากเลยนะครับ ราคาถือว่าไม่แพงนะครับผม ช่วงนี้โปรโมชั่นครับ ซื้อสองแถมหนึ่ง Bath and Body Works นะครับ อ่า เป็นโลชั่น ครีมอาบน้ำ ก็ถือว่าราคากลางๆนะครับ ไม่แพง Giorgio Armani Kipling ครับผม ส่วนตัวของผมชอบมาก Kipling นะครับ จัดไป สองสาม ใบแล้วนะครับ กระเป๋า นี่ ช่วงนี้ discount นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ New Collection นะครับผม ไปถอยมาแล้ว หนึ่งใบ <laughs> สบายกระเป๋าไป นี่นะครับ นี่กระเป๋าเดินทาง สุภาพบุรุษ สุภาพสตรี นี่นะครับ นี่ กระเป๋าเล็กๆน้อยๆ กระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักนะครับ ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าที่มีความทนทานอยู่นะครับ กิฟลิงแบรนด์ติดระดับสากลนะครับ สวยมาก นี่บริเวณด้านนอกนะครับผม อ่า เราจะขึ้นรถโดยสารสาธารณะกลับกันนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ และอย่าลืมติชมได้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ